คำอธิบายในทสฺสนติกะ คำว่าทัศนะนั้นได้แก่โสดาปัตติมรรค เพราะโสดาปัตติมรรคเห็นพระนิพพานก่อนมรรคอื่นๆ สำหรับโคตรภูนั้นแม้ว่าได้เห็นพระนิพพานก่อนโสดาปัตติมรรคก็จริง แต่โคตรภูนั้นมิได้มีการประหารกิเลสอันเป็นกิจสำคัญ ดังที่ท่านอัฏฐสาลินีอัฏฐกถาแสดงว่า ทัสสนัตติเก ทัสสเนนาติ โสตาปัตติมัคเคนะ โสหิปะทมังนิพพานัง ทัสสันโต ทัสสนันติวุตโต โคระภุ ปะนะกิญจาปิปะทมะตรัง ปัสสติยะถาปนะ รัญโยสันติกัง เกนะจิเทวะ กรณีเยนะทูราคโต ปุริโสทุระโตวะระถิกายะจรันตัง หัตถิขันทะคตัง ราชานังทิสวาปิ ทิโถเตราชาติ ปุตโถ ทิสวาปิ กัตตัพพะกิจจัสสะ อะกะตัตตานะปัสสามีติ อาหะเอวะเมวะนิพพานังทิสวาปิ กัตตัพพัสสะ กิเลสัปปหานัสสาภาวานะทัสสนันติ วุจจติ ตันหิ ญาณังมัคคัสสะ อาวัชชนัฏฐาเน ติฏฐติ ในทสฺสนติกะบทว่า ทัสสเนนะได้แก่โสดาปัตติมรรค จริงอยู่โสดาปัตติมรรคนั้นเรียกว่าทัศนะเพราะเห็นพระนิพพานเป็นครั้งแรก ส่วนโคตรภูญาณนั้นคือปัญญาที่ในมหากุศลจิต มหากุศลญาณสัมประยุตตจิต เห็นพระนิพพานก่อนกว่าโสดาปัตติมรรคจิตก็จริง ถึงอย่างนั้นโคตรภูญาณนั้นย่อมตั้งอยู่ในฐานะแห่งอาวัชนะของมรรคจิตของโสดาปัตติมรรค เหมือนอย่างว่าบุรุษผู้มาแต่ไกลมาสู่สำนักของพระราชาด้วยกิจจำเป็นบางอย่าง แม้เห็นพระราชาผู้ประทับอยู่บนคอช้าง ซึ่งกำลังเสด็จไปตามหนทางแต่ที่ไกล ถูกเขาถามว่าท่านเฝ้าพระราชาแล้วหรือ แม้เห็นแล้วก็ตอบว่าข้าพเจ้ายังไม่ได้เฝ้า เพราะยังไม่ได้ทำกิจที่ควรจะทำฉันใด โคตรภูญาณแม้เห็นพระนิพพานแล้ว ก็ไม่เรียกว่าทัศนะคือการเห็นพระนิพพานฉันนั้นเหมือนกัน เพราะไม่มีการ ประหารกิเลสที่ควรกระทำ สำหรับคำว่าภาวนานั้น ได้แก่อริยมรรคเบื้องบนสาม ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะมรรคเบื้องบนสามนั้น ไม่ได้เห็นอารมณ์ที่เป็นพิเศษไปจากอารมณ์ของโสดาปัตติมรรคคงเห็นแต่อารมณ์ กล่าวคือ นิพพานที่โสดาปัตติมรรคเห็นมาแล้ว อริยมรรคเบื้องบนสามย่อมเกิดขึ้นโดยเกี่ยวเนื่องกับการเจริญมรรคสัจจะในอารมณ์พระนิพพานที่โสดาปัตติมรรคเห็นแล้ว ฉะนั้นอริยมรรคเบื้องบนสามจึงชื่อว่าภาวนา ดังที่ท่านอัฏฐสาลินีอัฏฐกถาจารย์ แสดงว่าภาวนายาติ เสสมัคคัตตะเยนะ เสสมัคคัตตะยันหิ ปะทมะมัคเคนะ ทิฏฐทัสสมิง เยวะ ธัมเมภาวนาวเสนะ อุปัชชติ อทิฏฐ ปุพพัง กินจินะปัสสติ ตัสมาภาวนาติ วุจจติ ในตติยบทคำว่าภาวนายะได้แก่มรรคที่เหลือสาม จริงอยู่มรรคที่เหลือสามย่อมเกิดขึ้น ด้วยอำนาจแห่งการยังอริยสัจมรรคสัจจะให้เจริญในนิพพานที่โสดาปัตติมรรคเห็นแล้ว มรรคที่เหลือทั้งสามนี้ไม่เห็นอะไรอะไรที่ยังไม่เคยเห็น แต่เห็นนิพพานที่เคยเห็นมาแล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นมรรคที่เหลือสามจึงเรียกว่าภาวนา สำหรับตติยบทนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงด้วยสามารถแห่งความเป็นปฏิปักษ์ต่อบททั้งสอง